สวัสดีจ้าข้าวจี่มาเลยจ้า อืม แลงนี้ แลงนี้น้องโมโม่บ่ได้นอนนำ เพราะว่ามื้ออื่น น้องต้องเตรียมตัวไปทำหมันนะครับ ก็จะเป็นสีส้มๆเหงาหงอย แต่ก็ดี ดีหรือบ่ดี มันบ่อยู่ก็คิดฮอดมันเดะล่ะ ก็เหงาเดะล่ะ อืม อืม จีว่านะมันขาดอิหยังไปวะ อืม
เด็กหญิงโมโม่ไปไปจะเตรียมตัวไปทำหมันนะคะ ผู้ปกครองก็เลยเอาไปนอนด้วย เพราะว่าต้องงด งดอาหารงดน้ำหลังเที่ยงคืนพรุ่งนี้ จะไปผ่าตัดทำหมันแล้วนะครับ พี่ๆก็เลย เหงาหรือเปล่า ก็ปกติ <laughs> มีเหงาอยู่ในใจ น้องไม่อยู่ก็คิดถึงน้อง เดี๋ยวมาดูตอนเข้าบ้านแล้วดีกว่านะครับว่า สองพี่น้องนี้จะมี ปฏิกิริยายังไงถ้าเด็กหญิงโมโม่ไม่อยู่ ไปเจอกันในบ้านครับ พี่จีรู้หรือยัง ว่าน้องโมโม่ไปทำหมันนะพรุ่งนี้ คืนนี้น้องไม่ได้นอนด้วยนะ
อืมสำบายตัว ดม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  อืมไอ้แผนน้องไม่ได้อยู่นำเด้ น้องไม่ได้นอนนำคืนนี่ บ่มีไผอยากกินน้ำแข็งเว้ย บ่ม่วนเลยอะ อืมบ่ม่วนเลย
กินดีๆ พี่แผน ไอ้โมโม่ ไม่ได้นอนด้วยนะคืนเนี้ย หลายคืนเลยแหละ น้องไปทำหมัน พี่แผนจะเหงาไหม เหงาไหมพี่แผนอะ เหงาหรือเปล่า <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยก็โดนน้องงับเนี่ย เป็นรอยแผลเป็นเลย เนี่ยตรงเนี้ย หืม เหงาหรือเปล่า
อืม จี้ก็ธรรมดาเด้จี้ก็กินน้ำแข็งได้แซ่บคือเก่า นี่ กินน้ำแข็งก็แซ่บเว้ย เฮ้ยบ่มีโอ๊ย โอ๊ย บ่มี บ่มีไผอยากกินน้ำแข็งเว้ย อืมกินน้ำแข็งอร่อยดีเว้ย
เตรียมแย่งน้ำแข็งพี่จีหน่อยเร็ว หืม
อืม ติ๊ม ติ๊ม โม่ โม่ไปทำหมันเด้ เฮานอนกันสี่โตได้มื้อนี้ บ่แม่นห้าโตสี่โต พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ คอมเมนต์มากันเยอะๆเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นนะครับ ผมก็จะคิดถึงน้องนิดหน่อย เฮ้ยเหงาเถอะวะ เหงาเด้เหงาเด้เนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย